สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิฟตาห์รายานเปาะซา อยู่ชั้นป .3/1 เลขที่ 12 วันนี้หนูจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง เพื่อนรักในป่าใหญ่ ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ สัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้ววันหนึ่ง พายุฝนลูกใหญ่ได้พัดผ่านป่า เหล่าสัตว์จึงวิ่งหนีไปหลบฝนและลมพายุในถ้ำ พายุร้ายโค่นต้นไม้มากมาย จนแทบไม่เหลือป่า เมื่อพายุสงบ สัตว์ทั้งหลายออกมาจากถ้ำพบป่าถูกทำลายก็ตื่นตกใจ ช้างเบิ้มกับสิงโตเก่ง หายตกใจไวกว่าใคร จึงช่วยกันปลอบเพื่อนตัวอื่นๆ เมื่อทุกตัวสบายใจขึ้นแล้ว ช้างเบิ้มกับสิงโตเก่ง จึงเสนอว่า เรามาช่วยกันคิดดีกว่า ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี ทั้งหมดเห็นตรงกันว่าควรหาอาหารเก็บไว้ก่อนเป็นอันดับแรก ไก่ฟ้า ลิงจ๋อ ลุงจระเข้ สิงโตเก่ง หมีใหญ่ ช้างเบิ้ม เสือ เจ้ากระต่าย และเป็ดน้อย จึงเริ่มหาอาหารทันที จากนั้นพวกมันช่วยกันเก็บต้นไม้ที่หักโค่นเพื่อนำทั้งต้นและใบไม้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เมื่อมีไม้มากพอ ทุกตัวก็ช่วยกันสร้างบ้าน เพื่อนสัตว์ชอบพื้นที่ตรงเนินเขามากที่สุด เพราะอยู่ใกล้ถ้ำ มีภูเขาช่วยบังลม แดดอุ่นกำลังดี และมีบ่อน้ำสำหรับเป็ดน้อยกับลุงเข้ แม้ว่าจะมีอาหารและบ้านใหม่ แต่ทุกตัวยังคิดถึงบ้านเก่าในป่าใหญ่ จึงช่วยกันหาเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ เพื่อนำมาปลูกในป่าให้ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เมื่อได้เมล็ดพันธุ์หลากหลายชนิด ทั้งไม้ยืน ต้นไม้ดอกไม้ผล พืชล้มลุก และพืชคลุมดิน พวกมันจึงเริ่มปลูกต้นไม้ โดยฝังเมล็ดลงในดินทุกแห่งที่เดินไปถึง ไม่นานนัก เมล็ดที่ปลูกค่อยๆ แตกใบอ่อน เหล่าสัตว์ต่างดีใจ คอยรดน้ำ และเฝ้าดูต้นไม้เติบโตด้วยความอดทน คืนแล้วคืนเล่าผ่านไป วันแล้ววันเล่าผ่านไป ต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ในที่สุดต้นไม้ที่เหล่าสัตว์ช่วยกันปลูกก็เติบโตเต็มผืนป่า ทั้งหมดต่างดีใจที่อดทน รอคอยและตั้งใจดูแลต้นไม้เป็นอย่างดี และ สุขที่เหล่าสัตว์เคยมีร่วมกันในป่าแห่งนี้ ก็กลับคืนมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสำคัญของธรรมชาติ และความสามัคคีของเพื่อนพ้อง หากรวมใจช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่สำเร็จ ขอบคุณค่ะ